5 minutes good time ช่วงเวลาดีๆใน 5 นาที
ครั้งแรกกับงาน Mission to the Moon Forum 2023 Work Life Improvement พัฒนาทักษะชีวิตและการทำงานในวันนี้ให้ดีกว่าเดิม Presented by Liberator Event ที่จะพาทุกคนไปรับแรงบันดาลใจ เรียนรู้ทักษะแห่งการพัฒนาตัวเอง สู่ความสำเร็จในแบบของคุณ พบกับรวิศ หาญอุตสาหะ ธนาเทียนอัจฉริยะ จรีพรจารุกรสกุล สราวุธเฮงสวัสดิ์สรกล อดุลยานนท์และ speaker อีกมากมายใน 9 session 4 เวิร์กช็อป ที่คัดสรรเนื้อหามาเพื่อคนทำงานโดยเฉพาะ พบกันวันเสาร์ที่ 27 พฤษภาคมนี้ ที่ 3 ย่านมิตรทาวน์ฮอลล์สามารถซื้อบัตรร่วมงานได้แล้ววันนี้ทาง Zip Event
สวัสดีครับ 5 minutes นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับวันนี้บทความจากคุณคากิโอคุมุระนะฮะ จริงๆเธอเป็นคนชื่อก็รู้นะว่าเป็นญี่ปุ่น แต่ว่าจริงๆ เธอเกิดที่อเมริกานะฮะ แล้วก็ไปใช้ชีวิตอยู่ที่ญี่ปุ่นด้วยนะครับ เธอก็บอกว่าในฐานะคนอเมริกันเนี่ยนะที่เป็นเชื้อสายญี่ปุ่น แล้วได้กลับไปใช้ชีวิตที่ญี่ปุ่นเนี่ย เธอรู้สึกว่าวิธีคิดของคนญี่ปุ่นในเรื่องของการดูแลร่างกายและจิตใจเนี่ยมีน่าสนใจนะครับ บทความที่ชื่อว่า Six Powerful Lessons from Japan That Helped Me Heal My Health นะฮะ ข้อที่1นะครับคือ ให้หาของนิสัย 1-2 อย่างของคุณอะที่มัน ไม่ดีต่อสุขภาพนะครับ แล้วโฟกัสไปแค่อันนั้นอะพอละที่จะแก้ไขนะครับ 1-2 อย่างนะครับ ไม่ต้องเยอะจริงๆแล้วอย่างเดียวก็พอนะครับอย่างเดียวก็พอนะครับ ค่อยๆเปลี่ยนอย่างนั้นนะทีละนิดอะแล้วมันจะส่งผลต่อชีวิตที่ดีขึ้นของคุณไปโดยที่คุณอาจจะนึกไม่ถึงเลยนะครับมันอาจจะเป็นของที่แบบไม่ได้ฟังดูใหญ่โตมากเช่นถ้าเกิดคุณติด น้ำอัดลมอย่างเงี้ยนะครับพยายามเลิกให้ได้เนี่ยช่วยเยอะมากนะฮะ อันที่สองครับเขาบอกว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยนะฮะเดินเยอะจริงๆเดินเยอะจริงๆนะครับแล้วก็ ไม่คนญี่ปุ่นไม่ได้ไปฟิตเนสอะไรเยอะแยะนะฮะเขาบอกว่ามันไม่ได้มีแบบ culture คือมันก็มีคนไปฟิตเนสแหละแต่มันไม่ได้เป็นแบบโอ้โหแบบไม่ได้เยอะแบบอเมริกาเขาบอกใช้คำนี้แล้วกัน เขาบอกว่ามันน่าแปลกไหมที่อเมริกาเนี่ยฟิตเนสเยอะมากแต่คนอ้วนนะฮะในขณะที่ญี่ปุ่นเนี่ยฟิตเนสไม่ได้เยอะขนาดนั้นแล้วก็ไม่ได้มี ไม่ได้มีแบบ culture ของคนไปฟิตเนสเยอะๆด้วยเนี่ยนะฮะ แต่ญี่ปุ่นเนี่ยเป็นประเทศที่มีคนอ้วนเนี่ยนะฮะอัตราคนอ้วนเนี่ย obesity เนี่ยน้อยที่สุดในบรรดาประเทศพัฒนาแล้วนะครับ คนส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้มี membership ไปฟิตเนสด้วยซ้ำเนี่ยนะฮะคำถามคือทำไมเขาถึงไม่อ้วนนะฮะคำตอบคือเพราะว่าเขาเดินเยอะฮะ เดินเยอะนะฮะผู้ชายนะครับในเฉลี่ยอายุ 20-50 เนี่ยเดินประมาณ 8,000 step ต่อวันนะฮะผู้หญิงเนี่ยประมาณ 7,000 นิดๆนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็น blue zone ของญี่ปุ่นนะโอกิมิเนี่ยนะฮะที่ญี่ปุ่นเนี่ยนะฮะ อันนั้นเดินเยอะกว่านี้อีกนะฮะเดินเยอะกว่านี้อีกนะครับแล้วก็อีกอันนึงที่น่าสนใจก็คือว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย ถึงจะไม่ได้ไปฟิตเนสนะครับแต่ว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยชอบไอ้ที่แบบ trail อะนะฮะ ชอบ trail นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าการเดินเนี่ยอย่าด้อยค่าการเดินเลยใช้คำนี้ละกันมันช่วยจริงๆนะครับอีกอันนึงนะครับอีกอันนึงคือคนญี่ปุ่นเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องการออกเล่นกีฬาในโรงเรียนในโรงเรียนนะครับ ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็จะเป็นงานที่สำคัญมากนะสำหรับเด็กนักเรียน แล้วอันนึงที่เขาทำก็คือว่า คือเขาใช้คำว่าแม้ว่าเขาจะไม่ได้มีแบบไอ้ประมาณแบบ culture แบบฟิตเนสอะไรมากมายเนี่ยแต่ว่าเขาให้ความสำคัญกับการ ให้เด็กเนี่ย คุ้นเคยนะฮะกับการออกกำลังกายอยู่เสมอๆเพื่อให้โตขึ้นมาเนี่ยนะฮะ จะได้แบบใช้คำว่า โตขึ้นมาเนี่ยก็จะได้คุ้นชินนะกับการออกกำลังกายนะครับ อีกอันนึงนะฮะคือคนญี่ปุ่นเนี่ย อาหารญี่ปุ่นที่มีคืออาหารญี่ปุ่นไอ้แบบที่ทำยากๆอลังการก็มีแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยคนญี่ปุ่นเขาเวลาน้อยนะฮะเขาก็เลยจะมีเทคนิคเยอะครับในการทำอาหารเพื่อสุขภาพไอ้พวกเบนโตะเพื่อสุขภาพเนี่ยที่ไม่ได้ใช้เวลาในการทำเยอะเลยนะฮะแล้วอาหารพวกนี้เนี่ยมันมีคุณภาพดีนะครับแล้วก็ต้องบอกว่า ดีกว่าอาหารไมโครเวฟเยอะเพราะฉะนั้นคนญี่ปุ่นเนี่ยจะสังเกตว่า ถ้าเขาทำอาหารเองได้นะครับเขาจะทำเองแต่เขาจะไม่ได้ใช้เวลาแบบโอ้โหแบบ 2-3 ชั่วโมงทำอะไรแบบนี้เขาก็จะมีวิธีการของเขาในการทำให้ดีนะฮะหมายถึงว่าทำอาหารให้เร็วนะครับที่ญี่ปุ่นมีอันนึงที่เขาเรียกว่า forest bathing นะครับหรือว่าชินรินโยกุนะฮะเป็นการนั่นแหละก็คือไปภาษาไทยเรียกอาบป่าเลยนะฮะก็คือเข้าไปในที่ที่มันเป็นป่าเป็นสวนเป็นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแม้แต่กระทั่งในเมืองใหญ่ๆเนี่ยนะครับ ก็ยังไม่ได้ยากขนาดนั้นในการไปนะฮะคนญี่ปุ่นเนี่ย ชอบสัมผัสธรรมชาตินะครับแล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นการเดินในสวนในวันธรรมดานะฮะเดินในสวนนะครับไปปิกนิกตอน weekend คนญี่ปุ่นชอบปิกนิกมากนะฮะหรือบางคนถ้าอยู่ใกล้ญี่ปุ่นเป็นเกาะใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ได้ห่างไกลจากทะเลมากนะครับ การเข้าถึงป่าหรือทะเลของคนญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ ไม่ยากเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาไปถึงเขาก็จะแบบ สัมผัสกับธรรมชาติมากๆนะฮะคนญี่ปุ่นเนี่ยถ้าใครเคยสังเกตเห็นนะเวลาเขาไปป่าหรือไปอะไรเงี้ยเขาก็จะนอนลงไป บนพื้นเลยอะพื้นหญ้านะฮะแล้วก็สัมผัสกับธรรมชาตินะครับ อีกอันนึงที่สำคัญมากนะฮะหลักการอันนึงของญี่ปุ่นนะครับคือ moderation moderation คือทุกอย่างต้องพอดีนะครับ กินแต่พอดีไม่เยอะจนเกินไปนะครับอะไรชอบอะไรก็กินได้แต่ว่า กินอย่างพอดีพอดีนะครับไม่ทำให้มันแบบโอเวอร์จนเกินไปก็จะทำให้สุขภาพเนี่ยดีนั่นเองนะครับนี่ก็คือ หลักใหญ่ใจความของบทความนี้นะครับขอบคุณที่ติดตาม 5 minutes นะครับสวัสดีครับ 5 minutes good time ช่วงเวลาดีๆใน 5 นาที